ระวังตัวให้ดี แบมแบม GOT7 จ่อฟ้องชาวเน็ตปากเสีย แบมแบม GOT7 ประกาศลั่นเบื่อพวกแอนตี้แฟนเต็มทน เตรียมไล่ล่าเอาผิดจ่อฟ้องหมด ไม่สนว่าจะอยู่ประเทศอะไร เตรียมรอดูได้เลย แม้จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ปกติ แต่ก็ต้องยอมรับว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะมากหรือน้อย มักจะต้องโดนถ้อยคำสบประมาทว่าร้ายในเรื่องจริงและไม่จริง ยิ่งในปัจจุบันที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกสังคม คนดังหลายคนก็เปรียบเสมือนที่ระบายอารมณ์ของชาวเน็ต ที่นึกอยากจะด่าจะว่าหรือจะแสดงความคิดมุ่งร้ายอย่างไรก็ได้ แบมแบม GOT7 หรือแบมแบม กันพิมุก ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนถ้อยคำว่าร้ายจากชาวเน็ตมาตลอด ตั้งแต่เดบิวต์ถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 9 ปี จากเด็กน้อยอายุ 17 จนกระทั่งกลายเป็นหนุ่มอายุ 26 แบมแบมผ่านหลายๆ เรื่องราวดราม่ามาเยอะมาก โดยเฉพาะดราม่าจากชาวเน็ตไทยที่พิมพ์อะไรไป ก็อาจลืมนึกไปว่าแบมแบมนั้นอ่านภาษาไทยออก แต่เจ้าตัวไม่เคยออกมาตอบโต้ถ้อยคำรุนแรงเหล่านั้นเลยสักครั้ง ล่าสุดทำแฟนคลับแทบกรี๊ดเมื่อแบมแบมออกมาโพสต์ถึงบริษัทต้นสังกัดว่าคุณสามารถทำอะไรกับพวกคนที่พูดจาแย่ๆและสร้างข่าวปลอมถึงผมได้ไหม ผมเบื่อและทนไม่ได้แล้วใครก็ตามที่มีปัญหากับผมก็รอดูตอนจบแล้วกันนะ ถึงเวลาทำเงินสักหน่อยแล้ว ก่อนที่ผมจะไปทำงานต่อขอบอกอะไรหน่อยคราวนี้ผมเอาจริง พวกแอนตี้คิดว่าผมทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่คนละประเทศใช่ไหม ผมจะทำเต็มที่เพื่อตามหาคุณ แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น อากาเช่ทั้งไทยและเทศเตรียมจุดพลุฉลอง เพราะแบมแบมไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เตรียมเก็บแอนตี้แฟนพวกชาวเน็ตปากเสียที่ว่าร้ายคนอื่นแบบไม่จริงโดนแน่ หลังจากแบมแบมประกาศแบบนั้นหลายๆคนก็เชียร์ให้คนอื่นๆเอาแบบอย่าง เพราะพวกเขาก็เป็นสนามอารมณ์ของชาวเน็ตวงเล็บไทย มานานไม่ว่าจะเป็นลิซ่าหรือคนอื่นๆ แถมต้องกระซิบว่าหลังแบมแบมออกตัวไปไม่นาน หลายๆ แอคเคาท์ก็ระเบิดตัวเองไปชะงั้น คุณพี่ก็รีบเกิน ต้องบอกว่าถ้าเขาแคปเอาไว้ยังไงก็หาเจอนะจ๊ะ